สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม เอ เค ครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยครับผม ก็วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงคลิปเลยใช่ไหมก็ คือเพิ่งปิดเทอมนะ ก็เลยอยากจะแบบพักผ่อนสักหน่อยนะ ไอคลิปที่ลงไปก่อนหน้านั้นก็คือลงไปเล่นๆขำๆนะผม มา โอเค อันนี้คือผมจะ เราจะเริ่มกลับมาสู่วงจรเดิมนะครับผม ผมต้องขอโทษจริงๆกับอีเวนต์มิโนทอรัสนะครับผม เพราะว่าเล่นไม่ทันมันหายไปก่อนนะครับผม คือผมอัดไว้แล้วหลายรอบเหลือเกินไอ้มิโนทอรัสเนี่ย แต่ว่าคลิปมันตัดไปเองนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีวะ เออ โอเค วันนี้เราจะมาตบยุยกันละกันนะฮะ แทนมิโนทอรัสเนาะ โอเค ตัวละครที่ผมจะใช้นะครับก็มีคิริโตะตัวเดียวนะครับ โซโล่ไป ก็ เอ่อ ยุยเนี่ยผมไม่รู้ดิผมว่ามันง่ายนะ หรือเพราะผมไม่รู้ ulti มันหรือเปล่าผมเลยแบบ ไม่ได้ซีเลย โอ้ยเฮียกระตุก กระตุกเลยนะฮะ เอาเอาเอาพอลูกแพรลูกแพรรี่กัน เอ้ยบล็อกดิ ไอ้เฮียนี่อะไรมึง ลูกเหรอ ฟาดแม่งไปเลยครับ อื้อหือตบเด็กนี่กูชอบ ulti ไหมเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเฮียไม่ทัน โอเค มาต่อครับ จริงๆผมว่าตอนโต Ordinal Scale เนี่ยมันสู้ยากกว่านี้อีก เพราะว่า เนี่ยแป๊บเดียวก็จบแล้ว เพราะว่าโต Ordinal Scale เนี่ยคือบอสมันฮิวเลือดได้นะผมมันเลยโกงนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่รู้ดิ คือผมชอบตัวละครที่มันฮิวเลือดได้นะผม เพราะอะไร ผมเคยบอกไปในคลิปไหนสักคลิปนึงเนี่ยแหละเออ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกอีกรอบแล้วกันนะ ผมก็ตัวละครที่ฮิวได้นะผมมันจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากกว่าตัวที่ฮิวไม่ได้นะผม ยกตัวอย่างเช่นคิริโตะอ่า Hollow Realization นะผมตัวนั้นเนี่ยเก่งนะมี skill Connect ผมอยากได้มาก แต่มันฮิวเลือดไม่ได้นะผม มันจะไม่ มันป้องกันตัวเองไม่ได้อะคือแบบถ้าสมมุติว่าคนเล่นไม่เป็นอะมันก็วิ่งไปแล้วก็ตายใช่ปะมันก็เสียของหมดนะผม หรืออย่างโตเนี่ยโต Ordinal Scale เนี่ย เอาจริงนะ มันก็ยังแบบเล่นยากเลย เพราะว่าฮิวของมันมันเป็นแบบฮิวตามเวลานะ เออ คือแบบเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะฮิวให้เรานะผม อืม แต่ถ้าเป็นแบบพวกซิลิก้าคริสต์มาสอะไรพวกนี้มันฮิวเลยใช่ปะอันนั้นดีครับ <coughs> แต่มันก็อยู่ที่ความใช้ของผู้เล่นอยู่ดีอะต่อให้ผู้เล่นใช้ตัวละครที่มันฮิวเลือดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเก่ง มันก็มันก็ได้ มันก็อยู่รอดได้นะผม โอเค ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะ ผมก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะผม แล้วก็อย่าลืมไปโหวตตัวละครที่ชื่นชอบกันด้วยนะครับผม อ่า เพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนั้นเป็นสี่ดาวนะ ตัวคือทางเกม Sword Art เนี่ยเขามีแคมเปญที่ให้ผู้เล่นร่วมกันโหวตนะครับผม ตัวละครที่ อ่า สนใจมากที่สุดนะผม แล้วเขาจะเอากลับมาเป็นตู้ rerun ให้นะ มันก็จะมีตัวละครอย่าง อ่า มันมี เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า ซึ่งตัวผมจะไม่ไล่ list รายการตัวละครให้นะผมว่าคนไหนเป็นไอชื่อนี้เป็นตัวละครตัวไหนนะผมให้ไปเปิดในกลุ่มคนไทยเอาเองนะ เขาจะมี list รายชื่อไว้ให้แล้วนะผม มาหน้าข่าวตรงนี้นะผมแล้วกดไปอันแรกสุดนะครับ จะมีรูปอาโก้ยิ้มอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดไปที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับผม ปั๊บ จะเด้งหน้าเมนูนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เราในตรงนี้เนี่ย ให้เรากรอก ไอ ดี ของเรานะครับผม ไอ ดี ที่เอาไว้เชิญเพื่อนนั่นแหละ เออ ไอ ดี ก็กดไปที่เมนู Friends นะครับผม แล้วก็จะมีเมนูสุดท้ายอ่ะ มันจะมี ไอ ดี เราเด้งมาให้นะผมก็กด ก็ใช้เมนูนั่นแหละนะฮะ ต่อมา อันนี้คือตัวละครทั้งหมดนะครับผมที่ อ่า เป็นพวกตู้ที่มี skill slot อ่ะเขาคืออันนี้คือเขาให้เราโหวตว่าตัวไหนที่เราชอบมากที่สุดนะผม เป็นตู้ตัวธรรมดานะ เออ อันนี้คือตู้ตัวธรรมดานะผม ก็ไปไล่ดูเอาเองนะ ส่วนอันนี้คือตู้เทศกาลนะครับผม ตัวไหนที่อยากให้มี skill slot มากที่สุด ผมโหวตไปแล้ว ผมอยากได้ซิลิก้านะครับผม คริสต์มาส แหม คือมัน มันเก่งไง แต่ว่าสมัยนี้คือมันก็ตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับผม เออ และตัวนี้ และตรงนี้ครับผมก็คือ อ่า ตัวละคร หนึ่งถึงสาม ดาวตัวไหนที่อยากจะให้ทำเป็นสี่ดาวมากที่สุดนะครับผม ก็โหวตไว้เดี๋ยวเขาจะมาทำให้นะครับผม แล้วกดปุ่มสีฟ้าด้านล่างด้วยนะ โอเค ทีนี้เนี่ยพอกดปุ่มสีฟ้าตรงนั้นเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่มไอ้มันจะมีหน้าต่างสรุปมานะผมว่าเราว่า ไอ ดี นี้โหวตอะไรไปมั่งนะผม แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมันจะมีปุ่มสีฟ้าอีกอันหนึ่งก็กดไปนะผม มันจะเด้งหน้าเมนูเล็กๆขึ้นมาว่าอะไรสักอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม อันนั้นคือเสร็จแล้วนะผมให้รอของรางวัลได้เลยนะฮะ ของรางวัลที่จะได้ก็คือเพชรห้าเม็ดนะผม โอเค <laughs> น้อยนะ แต่ว่าก็เอาเถอะเป็นแคมเปญดีๆได้เพชรฟรีนะผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่